โอเค มาเคนคามาราสเตนมา ผัดก็ได้นะ แต่ยายจะไปยำ ทำเหมือนหมูมะนาวนะเพื่อนๆ กำลังอ่อนๆ กำลังอร่อย เพื่อนๆ เอ้ย น้ำไม่ไหล 3 วันแล้ว แม่ผักยายกำลังได้รสไอ้นั่น กำลังงามๆ มา ฝน ไอ้อะไรนะ เรียกว่าอะไร น้ำไม่ไหล ท่อประปามันเสีย 3 วันแล้วเพื่อนๆ เอ้ย ช่วงปีใหม่ <laughs> จินตราบอกไม่ได้อาบน้ำ 3 วันแล้ว นี่ต้นฟันสิงโต ยายรดน้ำผักเพิ่งจะเสร็จเมื่อกี้เอง ต้นฟันสิงโต แล้วสักพักหนึ่งแถวๆ นี้ก็ใบยางร่วงลงมาเต็ม อากาศร้อน รดน้ำเพิ่งเสร็จ ไปว่ายน้ำต่อ ดูดิ มันเหี่ยว แดดมันเริ่มร้อนนะฮะ แม่ถอนไปกินแล้วนี่ ได้ปุ๋ยได้น้ำเริ่มสวยแล้วนะ ยายจะไปเก็บไอ้นั่น ไปเก็บขนุน เดี๋ยวรอให้พี่หมื่นมาช่วยรับก่อน อันนี้จะเก็บคะน้าไปยำให้พี่หมื่นกิน ไปทำอะไรนะ เขาเรียกว่าทำอะไร ทำเหมือนหมูมะนาวนะเพื่อนๆ เดี๋ยวค่อยมาเก็บ ดู ดอกไม้ ขุดมาจากตรงนี้นะนี่ แต่ก่อนมันอยู่ช่วงนี้แหละ ดอกไม้ยาย นี่ ถ้าใครได้ดูคลิปเก่าๆ มันก็เลยไม่สวยเลย ไม่ได้รดนงรดน้ำ นี่ต้นเบ้อเร่อเบ้อเร่อเลย นู่นอีกอันหนึ่ง Radish ในร่มไม่มีหัว นี่ดูดิ ไม่มีหัวเลยนี่ นู่นด้านนู้นด้วย ในร่มมันไม่มีหัว นี่ไหนจะมาตัดคะน้า พี่หมื่นยังไม่มา หาอะไรมาตัดคะน้าก่อน ว่าจะตัดคะน้า พี่หมื่นมาพอดี โอเค นี่ตัดเอาต้นใหญ่ๆ นี่แหละ มันชิดกันเกิน ไปตัดขนุน ตัดขนุนเสร็จเดี๋ยวจะลงว่ายน้ำว่ายน้ำเสร็จก็ไปทำกับข้าวเนี่ยชีวิต เอาอะไรมากมายความสุข มีอยู่รอบตัว นะเพื่อนๆเนาะจะไปตัดขนุน นี่ เปิดไว้ก็ช่วงนี้ไม่มีใบไม้นี่นา นี่เมื่อวานพี่เหมือนมาเล่นคนเดียว มานอนอยู่ใน <laughs> นอนตากแดด เออใบไม้มันยังไม่ร่วง มันเป็นน้ำประปาธรรมชาตินะเพื่อนๆเห็นไหมตะกอนมันลงไปอยู่ข้างล่างอยู่มันก็ไม่ค่อยใสแต่ไม่เป็นไร มันไม่มีแบบ อะไรนะเขาเรียกอะไร แฟนยายชอบแบบนี้มากกว่า มันไม่มีสารอะไรนะ ธรรมชาติ เฮีย
Wo bist du?
เฮีย <laughs> ถามหาอยู่ไหน Keine Blätter. Keine Blätter. นี่ขนุนนู่นลูกอยู่ข้างบนสี่ลูกต้น โอ้สบายแต่มาต้นโอ้ยสุโฮ Aber die ist gut. นี่ โอเค มาเคน Kamera stehen มา
Du hältst, ich hack weg.
<laughs> Ja.
Was?
ดูห้าเขียนไป รีบ
Klebt.
มันแล้วแต่จังหวะนะเพื่อนๆบางทีเราก็ได้กินบางทีเราก็ไม่ได้กิน นี่ไม่รู้จะได้กินหรือเปล่า มัน ต้องดูเนาะ นี่เยอะแยะเลย บางปียายมาก็ร่วงทิ้งนะแต่โชคดีมากเลยลูกเมื่อกี้มันไม่ค่อยเน่า นู่นอาจจะได้กินลูกนู่น ดูตามันเนาะแต่ว่าจะเก็บยังไงอะสูงจน ลูกเมื่อกี้โชคดีมากเลย ไม่เน่าด้วยบางปีเน่า ใหญ่ด้วยนะเพื่อนๆใหญ่สุดยอดเลยเพื่อนเลย พอใจมากนี่ไง เจาะแต่ไม่เป็นไร เก็บไว้ให้มันสุก มันก็จะสุกแล้วแหละนี่ มันเหลืองมัน เดี๋ยวดมดู นนพี่หมื่นไปว่ายน้ำแล้ว เดี๋ยวยายจะ ตัดไอ้นั่นเสร็จแล้วค่อยไปว่าย ยายจะเล่นช่วงนี้นะให้น้ำแฟนยายจะชอบเล่นตอนบ่ายยายตอนบ่ายไม่ชอบเล่นเพราะว่า แดดมันส่องเพื่อน ช่วงนี้มันเย็น ผัดก็ได้เนาะแต่ยายจะไปยำ ไอ้ ทำเหมือนหมูมะนาวนะเพื่อนๆ กำลังอ่อนๆกำลังอร่อย ทำตอนเที่ยงแล้วตอนเย็นค่อยทำอีกรอบนึงอันนี้ทำให้พี่เหมือนอย่างเดียว โอ้ยกินเมี่ยงเดี๋ยวไปหาซื้อปลามากินเมี่ยงดีกว่าเพื่อน ได้แล้วสวยไหม ไปได้แล้วเดี๋ยวไปหาว่ายน้ำแป๊บหนึ่งแล้วก็ทำกับข้าว อากาศช่วงนี้ร้อน
Sonst würden die Frösche ja auch nicht leben.
ไป ฮัลโหล ว่ายน้ำเก็บแล้วยายมาเอาต้นหอมเฮ้ยอันนี้อะไรเนี่ย มาขึ้นอยู่กลาง <laughs> ดูเพื่อนๆ <laughs> อยากออกหัว มาเอาผักชีกับต้นหอม ไปยำไอ้นั่นมันแก่แล้วนี่ต้นหอมมันจะมีหัวแล้ว เอาไว้เอาหัวมันไปปลูกต่อ กับผักชี ดูนี่ สวยเด็ดยอดมัน ไปยำ ไอ้นั่น ทำเป็นเหมือนไอ้นั่นนะเพื่อนๆเขาเรียกว่าอะไร หมูมะนาวนะ เก็บมะนาวก่อน ข้างบ้านที่เยอรมันเขาบอก เขาเห็นยายถ่ายคลิปเขาบอกเอามะนาวไปฝากเขาด้วย ทุกปี นี่น่าจะได้แล้วมั้งตอนยายกลับ เขาบอกว่ามะนาวมันปลอดสารเขาจะเอาเปลือกมันไว้ทำขนม น่าจะได้แหละนี่ตอนยายกลับนี่ นี่เสร็จแล้ว ก็เหมือนยำเนื้อหมูแล้วแหละเพื่อนๆไม่ได้ใส่ ยายไม่ได้ใส่นั่น พริกเนาะ นี่เสร็จแล้วก็มาราดใส่ ของฝรั่งมันก็จะขาวๆแบบนี้นะเนาะ เสร็จแล้วแค่นี้กิน เปรี้ยวๆหวานๆเค็มๆ เนาะ แค่นี้ก็อร่อยแล้วฝรั่ง จัดเสิร์ฟ